มอสรายงานเนี่ย
การแข่งขันนะครับ
สายตรงเลยมอส
เราจะทำให้มันเป็นประเพณี
รายงาน
เราทำให้มันได้ครับ
ไม่ลง เอาดิโอเค
ตรงนี้ไม่ช้าไม่ได้เลยนะครับเอ็ดนะฮะ
ขอเสียงยังพี่
โคกสำโรงตอนนี้นะฮะยังตามอยู่ช่องว่างยังห่างกันอยู่หกแต้มครับ สวยมากครับ เรียบร้อยนะ
มาแล้วโอ้โห เป็นไงเป็นไง
เปลี่ยนไปฮะแล้วก็ลูกนี้ ต่อไปนะฮะ
รู้ได้เปรียบ
ได้เข้าไปลูกนี้ไม่ได้ฮะ
โอ้โห
ตานดีมาก
โอ้โห โอ้โหเยี่ยเนี่ยฟิตชิบหาย
วันนี้ เกม defense ของคนเป็นอะไรฮะ รั่วเลย defense รั่วเลยนะ
ได้
ดีมาก
วิ่งมาจะมาตบเขาเลย
ปากใส่ก่อนเลย
สี่ลูก
มันไม่กัดเลยวะ มึงมาตั้งขนาดนั้นแล้วโน้ต
คนก็วัดใจครับให้จริงนะครับเพราะว่ามั่นใจวงในมากโอ้โหเนี่ยโคกสำโรงวันนี้เนี่ยโลกไม่มาถ้ามานี่นะครับผมว่าแต้มนี่ ไหลไปเยอะนะฮะใจไปไม่ถึงห่วงสักทีครับนี่ครับเขามั่น
สั้นสั้น
เอา
รีบเอา
รีบเอา
เอาแชมป์ไม่ได้
เออ
เอาไปตีฮะโอ้โหแล้วลูกนี้นะฮะ
จ่าย
บอลออกไปนะฮะ
กูกลัวมัน rebound ปุ๊บผิดเนาะไปจับหัวเขาว่ายุ่งเลยน่ะ
ขอพี่เขาหล่อๆสักภาพไหม
ได้เลย
แต่จะเห็นว่าเกม
ไหนมาแล้วก็ถ่ายรูปเขาหน่อย
นะฮะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยผมดู offensive rebound ของทางด้าน โคกสำโรงนี่ดีมากเลยครับสี่ทีนะ ได้ไหมไม่ได้ฮะ
ตียืนดู
ไปไม่ถึงห่วงโคกสำโรง
มันไม่เบียดอะเขาแต่มันเบียดก็ฟาวทุกที
โคกสำโรงวันนี้เป็ดนะฮะโทษใครไม่ได้เลยฮะเหมือนกดดันตัวเองฮะ ทำไม่ได้เลยครับ
เชือดนิ่มๆ The Joker
โจ๊กเกอร์
เนี่ยเกิดเกิดอะไรขึ้นฮะทำไมเกมมันช็อตไปดื้อๆเลยการทำแต้มไม่มีไม่มีสกอร์
คือโคกสำโรงนี่ได้จบตลอดครับแต่ว่าจบไม่ลงครับ นะครับ กลายเป็นโอ้โห
ได้ดิ
โดนตีเลยครับ
ไป
ยังหลบได้ฮะ
โอ้โหไป
ฟาวนะฮะ นะฮะต้องเรียกฟาวฮะต้องเรียกฟาวนะ
แถวบ้านเรียกสัตว์นรกตุ๊ดชิบหายเลย
หมายเลขสิบนะฮะ
เมื่อกี้สิบเอ็ดจะวิ่งไปวางพาย ใช่ไหม
กูพุ่งล้มเลย
ใช่เหรอวะ
เช็คเส้นตื้นกูมั่ง มันจะทำหน้าอย่างนี้สิ
มึงก็สะกิดมั่งสิกูก็ดูบ้าเพลิน
โอ้โห
ออกนะครับนะ ใช้บอลนะครับ
โอ้โหแจ๊ะเลยลูกนี้เสียไปแล้ว
ๆมาเจ็บเลยลูกบาสลูกเนี้ย
เอากลับบ้านไปวิชัยเลย
ก็จากประตูขาวคาเฟ่เก็บให้นะฮะ นะฮะ
เฮ้ยเก็บบ้าน
พี่เป๊กเหรอนะผมดูเป็นเด็กที่ไหนนะ ครับประตูขาวคาเฟ่เลยฮะ
นั่นแหละ
มาแล้วนะ มาแล้วอย่าเพิ่งกลับนะ พอเจฟยิงลงปุ๊บเนี่ยมาแล้วนะมาแล้ว ตัวเชิญได้ครับเปลี่ยนตัวเชิญได้ครับมิฟูครับ
สามคะแนนครับ
ผู้เล่นนะฮะตอนนี้มาแล้วครับ โซนบอกไม่ได้แล้วครับนะฮะต้องเอา ครับนั่งครับ ผู้เล่น starting ครับเอาเก้าอี้นั่งครับ นะฮะ starting line up นะฮะ
เฮ้ย
มาดูครับอาจารย์เป้ครับอาจารย์เป้แจ้งครับ อ่านี่ครับอาจารย์เป้มาแล้วครับ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเสียง
ตายแล้ว
นะฮะลงครับมาแล้วครับ
เสียงปุ๊บเสียงบอลบอลบอล
แกมา
ตัวลำตัวลำตัวลำตัว
ยาละเอียดน้ำเต้าทองมาเลย
แชมป์ครับแชมป์กับมิกกี้ดาโยออกไปนะฮะ
ไอ้เหี้ยบอล โอ้โห
บาเปลี่ยนให้หน่อยครับบาเปลี่ยนให้หน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่มันเสพเยอะว่ะดูแล้วอะ
ตัวเชิญเลยครับ เราต้อง
มึงก็เบาๆมั่งโอ้
มาชมตีโทที่ไหน
คิดว่าผัวผลิตเองแล้วก็เล่นใหญ่เลย
ไม่ได้ครับไม่ได้นะ จริงๆปกติแม่นนะตัวนี้ ลูกที่สองสำหรับกันครับไม่ได้ฮะ
เออ
ไปแล้วครับไปแล้ว ครับเจ๊ไปครับ เจ็บดึงนิดนึงฮะรอผู้เล่นหน่อยนะครับไม่มีไม่มีตัว rebound ครับ โอ้ยจานเอาดิ ได้ลูกนี้สวยหลอกนิดนึงฮะแล้วก็ ลูกนี้ ยังไม่ได้หมายเลขแปดครับ
โอ้
เอาครับ
โอ้โหยา
เอานะฮะ
ลูกนี้ยาเลยยาเลยยายายา
นะฮะ
สังคม
นะฮะ
วิพากษ์วิจารณ์คุณไปแล้ว
ครับเป็นไฟบอลครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวครับ
มีคลิปฟ้องเลยนะ มีคลิปฟ้องเลยนะ
เอาหมายเลข
ถูกต้องครับ
ศูนย์เข้าไปนะฮะ
ป่าแล้วตี
ถือบอล
มึงให้คิวก่อนสิวะ
โอ้โห
ป้องกันเร็วแล้วก็ป้องกันดี
ไม่
ไม่ให้คิวเลยนึกอะไรไม่
มากครับ
ไม่ไม่มีใครอยากจับไปสี่เลยอะ
ออกเลย
มึงดูดิ
เกี่ยงอะไรไง
เกลี้ยงเลย
ดูแล้วไม่มีเลยครับตีนะดูแล้วออกนะครับลูกบาสเปลี่ยนนะครับบอลเป็นของสำโรง
ว่า
เล่น
ครับ
เขาต้องมีฉลับตัวสองตัว
โทษตีตีเล่นโทษตีเล่นโทษเล่นโทษ
สองตัวเล็กแน่นอน
เล่นต่อ นักกีฬาอยู่นิ่งๆครับ
อ้าวมึงไปทำไมฝั่งนู้น
บอลมาที่เจฟฮะ เจฟมาที่หมายเลขเจ็ดได้เข้าไปลูกนี้หลอกนิดนึงฮะแล้วโดนบล็อกฮะโดนแย่งนะหมายเลขเจ็ดออกบอลไปที่มิโซ มิโซมาโต้โต้โต้ โต้ลูกนี้เอ้ถ้าใช้ถึงสี่ทีนะผมว่า
ผมเทพจริงๆเนาะ
ไม่ฉลาดที่หาย
ไม่คุ้ม โอ้ผมว่าผมว่าฮะ เป็นนักบาสสารพัดประโยชน์เลยนะครับ
โอ้โห ทัดบอลจานทัดบอล
เอาครับเป็น
โอ้โห คุณเอาไปที่เลย ผมยกไลค์ให้เลย
ยกไหล กดไลค์ให้ร้านเลยอย่างงี้
ครับผม
บอลโดยติ๊กครับ เรียนนะครับติ๊กได้แผลแล้ว ให้มาที่เจฟ
โอ้ย
โอ้ โอ้
เต็มหน้า นะฮะดูนะครับหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบนะฮะสองรองนะฮะเป็น
ที่ต้องบอก กูไม่ยุ่งกูไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
เราประชุมกันแล้วไปครับ
จ้องกูอย่างเดียว
ครับกรรมการต่อแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ
กันบล็อกแตกไงกันบล็อกแตก
เป็นพี่ๆน้องๆกันนะ
โหดที่หมายเนาะ
ตีกาดแตกแล้ว
น้องเจมไม่ต้องแย่ง
มันมาแล้วโอ้โห
เอ็ม วี พี กับการทีมผมนะครับครับสู้แอสซิสทุกทีมครับ
เฮ้ย
ทีนี้บอกพลังผมพุ่งพล่าน
ใครยิงได้แต้มเนี่ย
แต้มว่ะ มันว่ะ แต้มไม่ถึงสามสิบแต้ม
สองไม่ลง rebound ได้ฮะ ไม่โดนห่วงครับไม่โดนห่วงครับ
ใครส่งให้มันเข้าหน้าเลยไอ้เหี้ย
ลูกนี้ไม่โดนห่วงนะฮะ แล้วครับนะฮะช่องว่างอยู่ที่สามคะแนนนะเพเดียวครับ
เขาเสียเขาเสีย
ลิฟยิงตรงนี้ฮะปรากฏเรียบร้อยฮะเก็บไปสองแต้มฮะเข้มข้นนะครับโอ้โหในข้างในทั้งนอกจริงนะเกมของเรา เกมวันนี้ยิงเราครึ่งนึงครับหกแต้ม ได้เข้าไปหมายเลขเจ็ดครับลูกนี้ปรากฏ เองครับออกเองฮะลูกนี้ นะฮะ ห่างกันหกแต้มฮะช่องว่างห่างกันหกแต้ม
ห้า
ลายนี้ครับพี่เน่งจะหกนาทีนะครับสองเพฮะสองเพฮะ
เจ็ดใหญ่ ระวังจะเจ็บ
ครับโยกครับไหลมาที่พัดฮะพัดมาที่พี่สูสูมาแล้วครับน้องลิฟครับลิฟลิฟได้เข้าไปแล้วก็ให้บอลไปที่พัดฮะ พัดได้เข้าไปลูกถนัดฮะโอ้โห ผมบอกเลยเขาทำบุญมาดีครับคือลูกนี้คือลูกถนัดเขาเลยฮะเป็นลูกชอบฮะลูกชอบฮะ
มันเผลอดียี่ไหม
ห้อง
ตอนนี้กำลังอะดรีนาลีนกำลังหลั่งนะครับตอนนี้ครับชอบฮะเต้น โอ้โหครับไม่กลัวครับไม่กลัวฮะเจฟเจฟได้เข้าไปฮะ
โอ้โห ดีแถมยกลูก โอ้โห
เจฟได้เข้าไปมาที่ติ๊กครับติ๊กสามฮะ
แรง
โอ้โหไม่ได้ฮะ rebound ได้
โอ้โหโชคโอ้โชค
มันไม่สนใจใครครับครับผมไปแล้วครับครับว่าไงครับลูกนี้
โอ้โห
ครับดูอาจารย์แบงค์ครับ อาจารย์แบงค์ก่อนอาจารย์แบงค์ว่าไงครับเป็นไฟบอลเป็นไฟบอลฮะเป็นบอลออกนะฮะเป็นบอลออก
สงสารเลย
อืม
เหนื่อยอยู่คนเดียวเลย
ไหน
ข้างในเยอะ
ก็มีตัวไวตัวเดียวนะ
ช้าก็ได้จะได้ไม่เหนื่อย
เรื่องความฟิตเนสผมให้เลยผมลง
เกิดมาเพื่อฟาสเนี่ย
หมายเลขเจ็ดฮะผมให้นี่ครับแชมป์ครับครับมีทั้งของมีดีกรีขนาดแชมป์หนึ่งครั้งรองแชมป์ครับทีนึงฮะ เอาครับ
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เข้าไม่ได้ฮะ
แอนอกแอนอกยอมรับความผิด
ลงสามฮะไม่ได้ฮะ rebound ได้หมายเลขเจ็ดครับออกมาที่เจฟฟาวฮะไปไหนครับ
อ้าวเรียบร้อย
อืม
เอาเลย
อ่า
กรรมการกรรมการแจกแปดกับคิงก็เรียบร้อยเลยครับ
เอา
อะไรครับ
ป๊อก
เวลานอกของโคกสำโรงครับโคกสำโรงของเราครับ
อ่า
จบ
ตอนนี้มิตซูเป็นฟาวเอาหมายเลข
จั่วไม่ต้องจั่วไง
อ๋อ
แจกมาพอดี
ร้อยเอาไปแล้ว
ตัวผู้เล่นนะฮะ โคกสำโรงขอท
อ้าว
กายล่าง
time out ครับ
ไอ้ไก่ละ
เลย
มสามเนี่ยเก็บหกแต้มมาเนี่ยการันตีได้ใครไม่เชื่อมาถามผมเนี่ยผมอยู่ใน
ได้อยู่พี่โน้ตมา
โอ้โหถ้าวันนั้นทีมเรามาอย่างเงี้ย
เหตุการณ์ตลอดเวลาแต่ว่ามสามเนี่ยก็ต้องลุยนะเพราะตอนนี้แต่ผมบอกไว้ก่อนว่ามสามนะพอมสามนี่นะ
เซต เสื้อเหลืองอะเซตเนาะ
เราก็ เราไม่ใช่เพื่อทีม
คนใกล้บอลเนี่ยต้องคนคนคนที่ยืนใกล้บอลน่ะ
เกมการแข่งขันไม่บุกลุกมันเป็นไปไม่ได้
ออกไปยืนบังให้คนนั่น
โอ้ย
ต้องคุยกันใครจะได้ขึ้นครับ
เกมการแข่งขันในครั้งนี้ต้องขอ
มันไหม
คนใกล้บอลน่ะไปยืนบังให้
กราบขอบพระคุณครับนะฮะ
ทำไม
คนไกลบอลมาบอล
ท่านนายกสมาคม
ไปไปไปลงลงลง
ก็มึงอัดเข่าเขาจะตายมากกว่านะ
นะครับแล้วก็
ไอ้ตีฆ่ามัน
ท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองโคกสำโรง
เปิดเพลงบางอาจารย์ให้ตีแล้วมั้ง
เขาบอกจะตายอยู่แล้ว
นะครับท่านรองอนุสรณ์ครับ
กูเห็นมีแต่คนแบบเปลี่ยนตัวจับพี่เอาเอาที่แทงไปแล้ว
ครับ กรรมการผู้ตัดสินทั้งสามท่านครับนะหัวหน้าผู้ตัดสินนะครับ
แทงผมด้วย ผมให้พี่เลย
อาจารย์ติ่งจากโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับอาจารย์เป้แล้วก็อาจารย์แบงค์ครับต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ลูกนี้โอ้โห
ไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่ได้ครับเมื่อฮะเมื่อฮะเก็บไปสองฮะ
ครับมือครับ หกแต้ม
ตอนนี้เวลาเหลือสี่นาทีนะฮะสี่นาทีกว่าๆนะครับ ลูกนี้ต้องลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โหกระชอกออกมาครับ rebound ได้โดยตีฮะตีออกบอลมาให้ติ๊กฮะติ๊กหลอกนิดนึงฮะ
แชมป์
นิกนิกคนละครั้งกับพี่ติ๊กเขาดู เทนี้เทนี้ติ๊กติ๊กติ๊กให้ไปลูกหลอกแล้วก็หมายเลขเจ็ดไม่ได้ครับยัง rebound ได้โดยติ๊กครับ
บอลต้องห่วงไม่ต้องกลัวครับ
ติ๊กออกมาให้เจฟฮะเจฟสามแต้มได้ไหมไม่ได้ฮะเอ้ยยัง
เฮ้ย
rebound ได้อยู่ครับ โอ้โหลูกนี้
โอ้โหกรรมการปล่อยปล่อยไหลปล่อยไหลครับลูกนี้ปล่อยไหล
โอ้โห
ไฟจะดับ
ผมบอกแล้วครับมันคลาสสิกไงคลาสสิก
ครับ
มันต้องหลอก หลอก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 
เป็นเรื่องฮะ
โอ้โหโหดร้ายชิบหายเลย
โอ้ย
เช่โคตรโหดร้ายเลยลูกนี้
นึกว่านึกว่าเรียบร้อยอะแพ้แล้วมันคิดถึงลูกนี้
ทำลายเพื่อนอ่ะ
มาที่เจฟฮะ ไปมาครับได้ลูกนี้โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ฮะไม่ได้นะลูกนี้ ยืนนิ่งๆครับ
เล่นต่อไปครับเล่นต่อไปครับ
ครับ
ต่อไปนักกีฬาครับ
นี่ถนัดนะลูกถนัดนะลูกถนัดนะ
มาแล้วครับ
นะฮะ rebound ได้โดยหมายเลขเจ็ดครับ
แล้วไปครับถึงห่วงไหม
หมายเลขเจ็ดออกมานี่ฮะ
ติ๊กสองคะแนน
เรียบร้อย
สี่แต้มพี่สี่แต้มเอาหน่อยสี่แต้มสี่แต้ม
เราขอให้ไม่ว่าเขาตรงไหนนะครับเราให้เดินมาขอที่โต๊ะที่หนึ่งครับถ้านั่งอยู่ที่เก้าอี้แล้วตะโกนมาเราจะไม่ให้นะครับเราถือว่าเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ เมื่อวานประชุมไปเรียบร้อยแล้วครับ
ได้เข้ามาลูกถนัดอีกแล้วครับนะ
Rebound
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
มา rebound ได้โดยหมายเลขยี่สิบสองฮะ
รอ
สองจิตสองใจอ่ะจะเล่นหรือไม่เล่น
หมายเลข มาที่เซนเตอร์ฮะโต้งครับนะฮะ
ผมบอกแล้วครับพี่เหน่งครับเรื่องความเก่าเนี่ยผมให้คน
ทีได้อยู่พี่
นะฮะเรื่องความฟิตเนี่ยผมให้โค้ชสำโรง
สามปุ๊บปิดไปสอง
ดูแล้วใครจะเก๋ากันครับว่าไม่ขาดนะครับ
เอาละครับ
ไปดิพี่ไปเลยไป
เก็บได้นะ ไม่มีตัว rebound ครับเอาละครับ ได้ลูก
โอ้โห
เรียบร้อย
อะไรของมึงวะ
จริงๆวันนี้นะฮะผมดู
เปลี่ยนเปลี่ยน
จุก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 
สถิติ
จุกจุก
โคกสำโรงยิงเยอะมากเลยนะครับ
มะม่วงที่กินเมื่อวานตีขึ้น
โคกสำโรงมาประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เอาจ้อยได้มา
โคกสำโรงมาประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะนะฮะ
โอ้สดครับ
ของการยิงนะฮะ
พวกเราโดนหลอกจีคนอื่นอย่าง
นี่แหละลูกนี้ฮะไม่ได้ฮะออกบอลมันยังตีบอลได้ฮะ
ฟาวครับโอเคครับ
หมายเลขเจ็ดนะฮะ
หมายเลขเจ็ดนะครับ
หมายเลขเจ็ดฟาวครับแล้วก็ทีมทรงขอเวลานอกครับ
ต้องขอเวลานอกครับ
เออ
แจ้งให้ทราบนิดนึงสำหรับผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับ
น้ำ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 
จุกขึ้นคอแล้ว
ขอเวลานอกเนี่ยขอ
หัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีม
ให้ ทางหัวหน้าทีมนะครับหรือนักกีฬาเนี่ยนะครับมาขอเวลานอกที่โต๊ะนะฮะ official นะครับ นะครับมาเคลียร์นิดนึงนะครับ
แต่จุก มะม่วง
นะครับเพื่อให้เป็นกรอบในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับนะฮะ
ไหวป่าวะน้อง เอามึงอัดเขาอัดซะเขาไม่อยากเขากันมึงเลยอ่ะ
เขาแย่ง
ไอ้ตีไอ้ตีวะ
นะครับตอนนี้เกมแข่งขันนะครับ
โอ้โห พี่
ขอเวลา
ผมเปลี่ยนตัวก่อน
หนึ่งนาทียี่สิบวินาทีครับสี่แต้มฮะ โอ้โหนะครับวันนี้
ไอ้ลงแล้วตี
แต่ฮะต้องบอกว่าเกมวันนี้นะฮะมันเป็นเกม
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย เดี๋ยวหน่อย
เอาหน่อยตีเอาหน่อยเอาหน่อยใกล้จบเกมแล้วเอาหน่อย
defense นะ สุดมันถ้าเรามองคนที่ชอบดูเกมป้องกันเนี่ยฮะจะมีความสุขมากเลยนะครับ
อัดไปเลยตีอัดไปเลย
วันนี้อัดกันข้างในสนุกมากครับ
รถมันคนเดียวเลยไอ้ตีเนี่ย
ผมพูดให้ฟังเลยข้างใน
มันอัดเขาอยู่คนเดียวเลย
กีฬาเราจะต้องมีทั้งคนป้องกันมีทั้งคนบุกครับ
ก็ได้ยินไหมพี่พี่ที่พี่สันบอกอ่ะมึงเป็นไอ้ตีป่ะ
บุกเนี่ยทำทำได้สี่สิบแต้มเราก็ทำได้ครับแต่เกมนึง rebound คนนึงให้ได้สักยี่สิบครั้งทำลำบากครับ ครับผม
ตัวนี้เราทีมเรามานี่
ก็เล่นเล่นเขาต้องออกอะไร
เกม
เราขาด
ป้องกันเกม defense นี่เป็นเกมที่หัวใจของทีมนะทีมผมเนี่ยต้องมีประตูครับครับ
เฮียแต่ฟุ้งสองทีพวก ไอ้นี่เลย หายใจเลยอะ
ก็มึงลองดิ
หมายเลขสี่สิบห้าได้เข้าไปครับครับครับเขาของใหญ่ครับ
สั้นสั้น
โอ้โห
กูเป็นไงล่ะ
เรียบร้อยฮะลูกนี้
ไปแล้วครับ
ไปที่ติ๊กฮะ
โคตรเท่ rebound ยืนอ่ะ
เพนี้ต้องเป็นแต้มฮะเพนี้ผมหวังว่าต้องเป็นแต้มฮะ ลูกนี้จะได้ไหม
สวยงามไอ้น้อง
ยัง rebound ได้อยู่
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ฟาวล์หรอวะ
ดูสิฮะ
อาจารย์ติ๊กบอกโอ้โห
ตีลงไปตีลงไปช้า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 ตีช้าช้า
ไม่มีผมเนี่ยฮะได้แต้มครับ เวลาเหลือสี่สิบสามวินาทีนะฮะสี่สิบสามวินาทีฮะ
สองเพย์หัวใจชิบหายสองเพย์
เก่าๆไม่บุกได้สามเพเน้นๆเลย
แต้มวะ
สี่แต้ม
สี่สามวินาทีครับต้องป้องกันให้ได้นะครับโคกสำโรงต้องป้องกันให้ได้ครับแล้วก็เอาเอาบาสคืนให้เร็วที่สุดนะฮะ
อย่าฟาวครับอย่าฟาวอย่า
เพื่อกลับมาครับ
ดีดี
ตรงนี้ยัง
อ้าว
โอ้โห นะฮะ โอ้โหแล้วก็ครับโคกสำโรงขอเวลานอกครับเวลาในสนามเหลือยี่สิบสามวินาที
หมูลิงเมาบาไปกินเลยสัส
กูลงไปยิงนะ
โอ้โหลูกนี้ครับ
เจมเหม่อเจมเหม่อ
ลงมาเลยลงมาเลยลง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 เลย
คือคนที่น่าคนนี้คนที่น่าทำแต้มที่สุดไม่น่าจะเป็นเซนเตอร์นะฮะไม่น่าจะเป็น
เฮ้ย
point guard นะ
มึงส่งแล้วยิงสามแต้มเลย
ปรากฏว่าเป็นหล่นอยู่หน้า
ไม่ต้องอะไร
point guard นะฮะเลย
เฮ้
มึงยืน
เป็นสกอร์ง่ายๆเป็น ball spin
ให้โน้ตเป็นคนส่ง
เกียร่าหน้าที่นี้ต้องคูตุ
ง่ายๆไป โอ้โห
แม่แม่
โอ้โหจริงๆนะโคกสำโรงโอ้โหเสียดาย
โอเคเปล่า
เออโอเคเปล่า
แล้ว
กล้าเปล่าเออ
แล้วมาได้
เออ
ในแถบสีเนี่ยโอ้โห
เขาก็ทุ่งออกมาจุกกูจะด่ามึงอะ
ซึ่งไม่น่าเกิดขึ้นเลย
ยิงไม่ได้หรอกมึงเชื่อกูไหม
เอาละครับไปแล้วครับ
ไม่ได้ยิงหรอกโลกปาก
เน้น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 ขอเน้นเน้น
นะฮะเกม
ยังไงก็บอก
เดี๋ยวเขารู้ว่าจะมายิง
สองเทฮะเทนี้เทละสามแต้มไม่ต้องห่วงนะ เทนี้ฮะ
ยิงกว้างๆมึงยิงกว้างๆมึงต้องขยับ
ใส่ไปแล้ว เฮ้เลยพี่เฮ้เลย
ไล่ไล่ไล่
ต้องเบรกครับโค้ชสำรองต้องเบรกครับโค้ชสำรองต้องเบรกครับ
โอ้โหมีส่วนร่วม
ขอเวลานอกครับ
ดีเขาไม่หายไปเลย
ขอเวลานอกนะครับ
แค่จะขี่คอเลยกดอย่างนี้
เก้าวินาทีครับ เก้าวินาทีครับ โอ้โห
มีส่วนร่วมด้วยตัว
มันแต่ละช่วงช่วงแรกอย่างนี้ครับ
คนขี่คอเนี่ย
ได้ไหน
ตี
ตู้
ต่อไปนี้ใครฟาวก็ได้ยิงโทษได้ยิงโทษนะฮะแต่ตอนนี้ใครฟาวได้ยิงโทษเหลือเก้าวินาทีครับ
มันไม่ลงเลย
ไม่ตีตั้งแต่แรกวะ
เช็ดเปียก
เย็ด
เย็ดเปียกอีกไอ้สัตว์ไม่เช็ดด้วย
เย็ดเปีย
กะว่าจะไล่บี้มันเพราะนี่ไม่คล่องไง มันไม่ทันไงไปข้างปึ๊ดไม่ทัน
โทษโทษโทษติ๊ก ตุ๊ผมเมื่อกี้สับสองเองพี่เฮ้ย
เฮ้ย
แถม
วันนี้เขามาดีนะ
แกล้งล้มเลยพี่
จังไรไหนหมอ
กระโดดขย้ำแล้วแกล้งล้มทับ
มือมีล้าไป
กี่แต้มเนี่ยเขานำอ่ะ
นะฮะคือต้องไปตามกลับมา
สาม
สาม
สามได้ไหม
โอ้โห
ไม่ไปง่ายหรอกครับ
บีบปะ บีบไข่เลยพี่
เขาเรียกมีความเขาคือแต่ละทีมที่มาเนี่ยโค้ชเนี่ยก็มีความเป็นมืออาชีพทุกทีมนะฮะ
แล้วเฮียอย่าลืมเชิญผมไปแข่งนะครับผมจะไปกินขนมจีบทอด เอายิงครับ
เอาละครับนะฮะ
ยิงสองบอล
เขาดูลูกนี้ตามสูตรครูตู้ตัดบอลได้
เราไปชมการแข่งขันกันต่อเก้าวินาทีครับ
จะหมดเวลาแล้ว
อาจารย์เป็นออก
นะฮะ
ยังไม่ยิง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 ไฟบอลครับไฟบอลอยู่ครับ
ส่งคืนให้เขาเขายิงซ้ำ จบแบบสวยงาม
ถุย
ลืมผมลืมผมพูดเองครับผมขอโทษครับความผิดนี้โยนให้ผมคนเดียวครับ
อันนี้ถ่ายเมื่อสามสิบ
บอลข้างครับบอลบอลบอลโอเคครับเราอยู่นิ่งๆก่อนครับ
ครับ
โอ้เห็นแล้วได้บังกล้องอย่างเลย
เออ
เฮ้ยตีดิ เฮ้ยตีดิ
เอาละครับโอ้โหใช้เวลาเต็มด้วยนะครับนี่แหละนี่แหละนะ
เอายืนดูอีก
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ นี่แหละนะครับขอเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะฮะไปถ่ายเป็นสุดมันครับพี่หนึ่งครับนะฮะ
ไม่ดึงเสื้อ
เกมแต่ก็เป็นที่ครับเรียกว่า
มันมาเลย อยู่บ้านทำบ่อยอยู่นี่ไม่ทำเลย
เป็นเกมประวัติศาสตร์อีกเกมนึงนะครับที่สกอร์ทั้งสองทีมต่ำที่สุดตั้งแต่เราจัดการแข่งขันกันมา
ขอบคุณมากครับ
นะครับทีมสามสิบหกต่อสามสิบ
บาส
ก็ถ้าชนะนัดหน้า
สามครับขอบคุณเฮียรักครับที่พาทีมมาครับครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมต้องขอกราบขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีครับ
แม่ ตู้นี่แทบจะวิ่งชน